สวัสดีครับผมเรามาพบกันอีกครั้งนะครับใน EP ที่ 5 นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับทักษะการทรงตัวนะครับหรือว่าการ balance นะครับผมการ balance นะครับจะใช้ในถนนที่แคบนะครับผมแล้วก็การ balance จะใช้ร่างกายนะครับ7จุดนะครับคือ1นะครับสายตานะครับสายตาเราก็มองตรงไปที่เส้นทางที่เราจะไปนะครับ2นะครับก็คือมือนะครับมือด้านซ้ายนะครับผมเราจะถือคลัตช์ไว้นะครับเพื่อเลี้ยงรอบนะครับรอบเครื่องยนต์นะครับจะไม่สูงกว่า 3,000 รอบนะครับผมต่อไปนะครับจะเป็นแขนและก็หัวไหล่นะครับพร้อมด้วยเอวด้วยนะครับผมจะแตกต่างกับการขี่ทั่วไปนะครับแขนแล้วก็หัวไหล่แล้วก็เอวนะครับจะเกร็งนะครับเพื่อที่จะไม่ให้รถเอียงซ้ายหรือว่าเอียงขวานะครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับคือหัวเข่านะครับเราจะแนบกับถังน้ำมันไว้ตลอดนะครับผมเพื่อการทรงตัวนะครับส่วนเท้านะครับเท้าด้านซ้ายนะครับจะเหยียบบนคันเกียร์ตลอดนะครับผมเท้าด้านขวานะครับจะเหยียบคันเบรกนะครับตอนเหยียบคันเบรกนะครับเราจะเหยียบปล่อยเหยียบปล่อยเพื่อให้รถเดินไปข้างหน้าอย่างช้าๆนะครับผม ก็ลองไปฝึกกันที่บ้านได้นะครับผมคลิปต่อไปถ้ามีอะไรเดี๋ยวติดตามได้นะครับผมแต่วันนี้ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ